สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการ ICT Daily กับทุกเรื่องราวเทคโนโลยีใกล้ตัวที่คุณควรรู้เท่าทันนะครับ ในวันหยุดพักผ่อนสบายๆ ที่คุณไม่ต้องเร่งรีบเดินทางไปทำงาน หรือว่าทำธุระต่างๆ แทนที่คุณจะเดินทางไปข้างนอกบ้าน ผมเชื่อว่าหลายคนเลือกที่จะพักผ่อนสบายๆ อยู่ที่บ้านกับครอบครัว หรืออย่างมากก็ไปชิลที่คอนโดหรือว่าบ้านเพื่อนใกล้ๆนะครับ ทีโอที ก็เลยจัดกลุ่มบริการ Smart Home ไว้เพื่อเปลี่ยนวันหยุดธรรมดาธรรมดาของคุณให้เต็มไปด้วยกิจกรรมที่สนุกครบครันครับ
กลุ่มบริการ Smart Home จาก ทีโอที เหมาะมาก ๆ ครับสำหรับผู้ที่ใช้บริการในที่พักอาศัย ทั้งบ้าน คอนโดมิเนียม ห้องพัก หรือผู้ประกอบธุรกิจที่พักอาศัยสำหรับให้บริการลูกค้า บริการ Smart Home ประกอบด้วย บริการโทรศัพท์ประจำที่ TOT Phone ให้คุณพูดคุยแบ่งปันเรื่องราวต่างๆ ได้ไม่จำกัดเวลาด้วยราคาประหยัดครับ บริการ TOT hi-speed ช่องทางสำคัญในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร และความบันเทิงออนไลน์ ช่วยให้คุณท่องโลกและเพลิดเพลินกับกิจกรรมสนุกๆ ได้ทั้งวัน และเป็นตัวช่วยให้คุณจัดการธุรกรรมต่างๆ ได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเดินทางครับ บริการ TOT IPTV ดูทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตที่มีรายการให้เลือกรับชมหลากหลาย ทั้งสาระ บันเทิงและกีฬา บริการแจ้งเหตุเจ็บป่วยฉุกเฉินกับ TOT Help Call Center 1669 ที่แสดงข้อมูลเบื้องต้น และตำแหน่งที่พักอาศัยของผู้ป่วยไปยังสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ศูนย์ 1669 สามารถเข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยได้อย่างรวดเร็วครับ
ด้วยกลุ่มบริการ Smart Home นี่แหละครับ ที่สามารถทำให้คุณเพลิดเพลินกับวันพักผ่อนดีๆ กับครอบครัว หรือคนใกล้ชิดของคุณได้แบบสบายๆครับ วันนี้หมดเวลาของ ICT Daily แล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ